Was hast du? Oh, hast du so viele gefunden?
นะ อีก
Oh, nie Ende, du.
ดูค่ะ <laughs> ดูค่ะเขาแอ
Nie. Oh,
บมาเก็บดูนะวันนี้เขาได้เยอะเลยเนาะ
nie.
Heute du hast schon gefunden Schatzi นะ
Oh, nur heute.
อ๋อ
<laughs>
<laughs> วันก่อนก็เก่งค่ะเก่งเก่งมากเลยเดี๋ยว รู้จักเก็บเห็ดเลยตอน นี้รู้เลย
Nur heute. Oh, schön, ne?
ดูค่ะโอ้เห็นไหม เก็บเล็กผสมน้อยอะ <laughs> เก็บเล็กผสมน้อยค่ะ
Da freuen sich die Enkelkinder morgen oder übermorgen, du weißt du?
ถ้ามันหลาย กะขี้คร้านเก็บขึ้นมาแหละเนาะ
Ja.
ถ้ามันหน่อยพ่อได้เก็บก็โอเคมันก็มันดีเนาะ ดูค่ะ ส่วนมากได้แต่เห็ดมันปูค่ะมื้อนี้เนี่ยดู
Kettmann
เห็ดมันปูค่ะเห็ดมันปูเขา
Sehr teuer in Deutschland.
ผ้าเอิญเนี่ย แพงค่ะ แพงถ้าอยู่ในซูเปอร์มาร์เทเนาะ
Ja, Supermarkt oder?
แพง กิโลหนึ่ง14ออย99เนาะ
Ja, richtig teuer, ja.
14ออย99ยูโร VVP บาท
Ja,
Ungefähr
10 Euro sind 360, 500 Baht, roundabout, 500 Baht,
เนี่ย ก็ประมาณ
500, 600 Baht.
กิโลละ 500 กิโลละ500
Ja, ja.
600ค่ะ
Ist teuer, kommt auch von der Saison drauf an, ne?
แต่ว่าถ้าเกิด อยู่ในประเทศเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นปลูกเป็นไอ้นี่เนาะไม่ใช่ธรรมชาติเนาะ
Ne, Schatzi? Ja.
ดูค่ะดู
Ja.
เบิ้งคุกมาใส่เห็น
Oh ja.
เห็นไหม
Ja.
เห็นไหมคะ
Sehr schön.
เนี่ยก็เดินไปเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆก็เก็บเรื่อยๆ
Ja.
ดูป่าดู <laughs>
Ja, schön.
โอ้ สนุกสนาน ค่ะโอเคค่ะ
Na gut, mein Schatzi, dann wollen wir uns mal verabschieden. Ne?
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
Auf Wiedersehen.
ค่ะโอเคนะ คะบ๊ายบาย
Bye, bye. Bye, bye.
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
Na.
เช้าเช้า
Ciao, ciao.
<laughs>
Oh, hallo, mein Schatzi, du bist aber richtig fleißig, du. Hast aber noch
โอ้ยดูค่ะ
viel,
ดู
viel,
คุณผู้ชายแอบมาเก็บดู
oh,
คุณผู้ชายแอบมาเก็บดูค่ะดู
noch so viele, so viele Pfefferlinge noch, du.
เนี่ย ก็
Boah.
ส่วนมากจะมีดอกเล็กค่ะดอกเล็กๆเราไม่เก็บ
Oh.
Zum Beispiel hier นะ
Ja, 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 nimm mal gleich.
zu klein
Kann man denn nicht.
มันได้ในมันเล็กค่ะปล่อยให้เขาเติบโตเนาะไม่เก็บค่ะเนี่ย
Hm. Mhm. Ja.
ดูค่ะโอ้ยธรรมชาติเนาะธรรมชาติยังออกมาให้ได้เก็บให้ได้กินเนาะ ดู คิดว่าจะไม่มีเห็ดแล้วนะวันนี้นะดูค่ะ
Mhm. Sehen ja noch gut aus, du Mensch.
เนี่ยปลูกมา
Hast aber Glück gehabt.
เนี่ย
Du. Boah, schön.
ตาดีนะ
Ne?
ดู <laughs>
Was hast du denn da in deiner Tasche alles drin, du?
อ๋อว่าได้อะไรมั่งดูค่ะ
Ui.
วันนี้ไม่มีกระต่าค่ะ <laughs> วันนี้บอกเอากระต่าเอาถุงผ้าค่ะ
<laughs> Oh. Für morgen, für die Enkelkinder kann Eve die vielleicht mit schön braten, ne? Mit Butter, weißt du?
เขาบอกพรุ่งนี้เธอไปหา
Hm.
เด็กๆ หาหลานๆเธอเอาไปด้วยนะ เขาจะได้ผัดใส่เนยใส่ไข่เขาบอกให้เด็กๆค่ะ
Sehr schön, ja.
เราไม่ผัดใส่เนยใส่ไข่เราแกงกิน <laughs> เราจะแกงปลาร้าเนาะ
<laughs> Nee, gehen.
โอ้ย
Mich
เนี่ย
Ja.
ดูแล้วเขาก็เก็บดอกเล็กๆก็เก็บ เราไม่เก็บค่ะ
Mm.
ดอกเล็กๆเราไม่ เก็บ
Oh, den Steinpilz, sag mal den Steinpilz, ja.
เนี่ ย มีหลงมาดอกหนึ่งค่ะ
Oh.
เนี่ย
Oh.
เห็ดผึ้งหวาน
Mhm.
ดู
Mhm. Sehr schön.
ดอกเดียว โอ้ยถูกค่ะ
Mhm. Ja, sehr schön.
<laughs> หลงมาหลงมา
Ja. Sag doch mal den Wald, du sprichst, ne?
ฮะดูป่าค่ะ ดูป่า ป่าตรงนี้มาทุกทีมาทุกครั้งก็จะได้เก็บค่ะ ได้เก็บเห็ดมันปูเนาะ เนี่ย เป็นป่าที่เราได้มาเก็บครั้งแรกค่ะ ดูพื้นป่าค่ะ เขาจะเป็นป่าอีกแบบหนึ่ง
Sawadee Krap. Mhm.
<laughs> สวัสดีครับ <laughs> เขาบอกสวัสดีครับ
Na,
ชอบค่ะชอบเขาชอบ
schon, ja, schon.
ชอบเข้าป่า ความสุขเนาะ โอ้ย Und dann so klein ist man nicht nehmen.
Sehr schön, ne? Ja, oh, nimm mal die mit da, das ist gut.
บอกเขาว่าเที่ยวหน้าเธออย่าเก็บนะ
Einmal schön.
ดอกเล็กดอกเล็กเนี่ย ปล่อยเขา
Ja.
แล้วก็ไม่เก็บ ปล่อยให้เขาเจริญเติบโต
Mhm.
นะ nächstes Mal nicht nehmen bitte โอเค
Mhm. Ja.
<laughs> เที่ยวหน้าเธออย่า เก็บนะมันดอก
Aber es wird jetzt kalt, mein Schatz hier, und die wachsen wieder.
มันเล็ก แต่เขาบอกว่าก็ต้องเก็บเขาเพราะว่าเดี๋ยวมัน
Ja.
อากาศเย็นแล้วเขาก็แข็งแล้วเขาก็จะตายอยู่ดีเขาบอกอ๋อก็ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อค่ะมันนะ
Nee, warte, nee.
ยังไม่กลับค่ะ ยังไม่กลับ
Warte, jetzt.
เดิน
Jetzt kannst du vorne reingucken, ne?
เดินค่ะ เดินต่อ
Dann siehst du das.
เดินต่อเนาะเราไปเดินต่ออ่ะสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ
Ja, wir machen weiter.
ไปเดินด้วยกันค่ะ
Bis später, bis später.
ไป เดินด้วยกัน
Na,
มาค่ะ
schön hier.
โอเค
Na, schön. Ich nehme den Regenschirm, Schatzi.
Ich muss Rucksack nehmen für mein Rücken gut.
Ja?
Ja, ja.
Dann nimmst du den gleich, mein Schatzi, ne? So. Oh, schön, mein Schatzi. Sag ich mal, was hast du denn da? Ei!
เบิงค่ะ
Und hier auch hier hin.
คุณผู้ชายเขาบอกฉันเดินผ่านตั้งหลายรอบฉันไม่เห็นเขาบอก
Oh.
เออ มันก็อยู่งี้แหละเนาะมันก็
Oh, klasse.
ซ่อนโตอยู่ป่านนี้ยังไม่เห็นอยู่เนาะ <laughs> เบิงค่ะ
<laughs>
เนี่ย
Sehr schön. Ja.
ดอกมีดอกเล็กด้วย เบิงเบิงค่ะ เบิงแต่ว่าบ่เอาบ่เอา
Ja. Ja.
คุณผู้ชายเนี่ยแบบเก็
Mhm.
บดอกน้อยๆก็เก็บ <laughs> บอกอย่าเก็บ <laughs>
Hier auch. Ja. Oh, da hat er.
Lassen ein bisschen ja.
Nee, der ist noch gut schon. Der
Schatzi
ist schon gut.
Mann.
Der geht schon.
<laughs>
<laughs> Das geht schon, mein Schatz.
เอ อค่ะ เอ้ยสนุกสนานเนาะ
<laughs>
นะ Schatzi macht Spaß นะเออ
Ja, sehr schön. Ja.
ถ้าเห็นก็อุ้ยมีความสุขค่ะ
Ja.
มีความสุข
Hier, mein Schatz, was ist mit dieser hier? Da, da, da.
Ja, ich sag
Ah, hier, da, drei Stück, du.
Schatzi, du lass es mal bitte.
Ja, ja, also.
อืม
Diese sind doch schon so weit, mein Schatz.
อ่ะ
Ja.
สนองความต้องการอะใหญ่เติบอยู่ดอกอะ <laughs> โอ้ย โซไปเดินต่อค่ะ เดินต่อ อากาศยังดีค่ะ ไม่หนาวไม่ร้อนเนาะ Schatzi นะ
Nee, es ist gut, ne?
อย่าช่วยนะ
Aber Wind, der Sturm kommt heute wieder, ne?
ตอนบ่ายฝนจะตกค่ะ ถือร่มมาด้วยเนาะ
Genau.
มีผู้ชายครับ Regen kam mit
Ja,
นะ
na gut.
Ja, gut.
Oh, mein Schatzi, du hast ja fleißig hier. Ah, ja, ja. Hier
ต้องเบิ่งดีๆค่ะ เพราะว่า
Ah, ah.
ใบไม้เขาปกเนาะ
Oh, klasse. Guck mal hier noch mehr. Hier.
ยางมาบางเทื่อก็เหยียบมาคุกมาเบิ่งค่ะ
Oh, oh, schön.
อันนี้เอาอยู่ดอก เพราะว่าเขา
Mm.
แข็งแรงเนาะ
Ja, das kann ne?
เขาแข็งแรงเนาะ
Und
เนี่ยเขาแข็งแรงอึ๊บ
ja, sehr schön.
เบิ่งค่ะขาเขา
Oh, okay.
สมบูรณ์ เนาะ
Hier, schau mal hier. Ah.
อ๊บสละละ
Ah. Da legst du dich im Wald rein, du.
ยะ กุกมา โอ้
Oh, guck dir.
เบิ่งค่ะ
<laughs> Ja.
เก็บเล็กผสมน้อยเนาะเก็บเล็กผสมน้อย
Mhm.
ได้เยอะก็ไม่อยากได้ค่ะ เพราะว่าขี้เกียจไป
<laughs>
<laughs> เอาเฉพาะพอประมาณพอกิน บางทีก็ ได้เยอะก็ไม่เก็บมีเยอะก็ไม่เก็บค่ะขี้เกียจไปตัดขงตัดขาเนาะพอประมาณอ่ะนะ
Mhm. Sehr schön, ja.
ดูค่ะเนี่ยนี้ดู
Na gut.
เนี่ยแข็งแรงโอเคค่ะ
Die Sonne will jetzt wieder zum Nachmittag raus.
ไปต่อ เนาะมา ไส้มานค่ะ
Und möchte auch wieder rauskommen, weißt du.
เนี่ยอากาศยังดีอยู่เนาะค่ะ
No.
กูด
Gut, ne, Schatzi?
จ้าจ้าโอเค bis später
Ist immer schön laut sprechen, Schatzi.
โอเค bis später.
Ja, lecker Pilze. Ah, sehr schön. Sehr schön. <laughs> Mm. Mm.
Mm. <laughs> Sehr schön. <laughs> Oh, schön, mein Schatz. Hier hast du wieder was gefunden. Ach ja.
ย่างไปย่างมาค่ะ
Oh, สวย สวยสวย
ย่างไปย่างมาจนเจ็บตา
สวย Oh,
เบิ่งค่ะ
oh ja, sehr schön.
โอ้แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงค่ะ
Schön.
แข็งแรง
Mm,
เอาเขาอยู่ดอก
sehr schön.
มามามาทางนี้เร็ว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 เบิ่ง
Oh, da. Hier,
เออมันจะ บ่เจ็บตาจังไดเนาะมา
hier, da. Oh, <laughs>
เบิ่งค่ะ อืม คุกมา
ja, oh, klasse.
เบิ่ง ค่ะ
Sehr schön.
แข็งแรงแข็งแรง
Sehr schön.
แข็งแรง ใบไม้ปก
Oh, sehr, guck mal, oh, die sind zusammengewachsen.
คุก มา
Schau mal.
คุก มา
Die sind auch in Dreier.
ดูขาเขา
แข็งแรง
เอาอยู่ใส่อีกค่ะ
Hier, Schatz, ich kann mal hier.
เด็ดเนาะ นี่เธอนี่เธออ่ะนี่เธออ่ะอันนี้ก็บ่ค่อย
Oh. Mm. Oh.
สดชื่นปานใดเนาะ
Mm, sehr schön.
ป้าดาอ่ะ
Oh, da hast du aber so eine Serie gefunden.
Ja.
Oh, oh ja.
เห็นบ่โอ้ยทั้งมีดทั้งกระตา
Mm. <laughs>
ตื่นเต้น
Genau. Ja, aber sehr schön.
เออ งามค่ะงามโอเคอ่ะ
Sehr schön.
อ่ะ
Sehr schön. Na gut.
เดินไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> Weiter so.
เนี่ยคุณกุดเนาะ
Ja.